สวัสดีครับอ่าตอนนี้ผมอยู่ที่ อ่าคลองบางพลาวนะครับที่คลองบางจากครับเดี๋ยวเขาเปิดประตูน้ำนะครับซึ่งที่นี่กุ้งปลาลอยหัวเต็มเลยครับ ปลา
สองโลได้
ในในในลงไปดูช้อนปลาให้ดูหน่อยดิ นี่นะครับ มีเด็กๆกับชาวบ้านมาห้านะครับ นู่นลอยออกไปไกลเลยนะ
นู่นเหรอ นู่นเหรอเจนี่ นี่นี่มานี่
<laughs> นี่ครับ โอ้นุกปลาบอกใหญ่โตตัวนู้นใหญ่โตตักติดไหมอืม
นี่ได้กุ้งแล้ว
อ่าอะไรมัน นี่ครับพอดีอ่า น้ำจืดมากนะครับซึ่งเขาก็เลย น้ำจะจมนั่นตักดวนดิตักดวนดิ อย่านู้นตักดักหน้า นั่นแหละเหมือนกัน <laughs> กุ้งเต็มเลยครับ กุ้งมันเหมาน้ำนะ
นี่นี่นี่
นั่นแหละได้ละได้ละ ไหนอย่าโดนเม็ดแมวตุ้งมาใช่จับใส่ไปก่อนนะ นี่ปลาอะไรนี่ตัวนี้ปลาขี้ตัง ได้ปลาได้มั้ย เอามาดิ <laughs> มันก็ฟังนู่นเต็มเลยครับนู่นนู่นถือวิ่งนู่นครับ ถือวิ่งเต็มเลยกับปลาเมาน้ำ
นู่นมาฝั่งโน้นปลาอะไรนู่นนู่น
ปลาป๊อกปลาป๊อก อะไร ไม่ใช่ไอ้ปลาใบปออะไรนะ
ปลาขี้เก่ง เป็นเพื่อน
มีปลาปลาขี้เก่งปลาขี้ตัง นี่นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับมาชมวิธีหากินของอ่าชาวบ้านแถวๆนี้นะครับ ครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆไม่ยาวมากนะครับ ก็มาชมกุ้งปลาลอยหัวครับ ฝนตกมาชาวบ้านก็เลยต้องเปิดน้ำออกทะเลนะครับทำให้อ่าปลาลอยหัวแต่ก็แป๊บเดียวครับประมาณสองสามชั่วโมงก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมครับปลาก็จะปรับตัวได้นะ ครับนี่เหล็กเดียวผมเดินจับเล่นๆข้างลิงนะครับ มามามาคนเดียวมา กุ้งมันโดดขึ้นข้างลิงเลยนะครับ
เออน่าจะมีตัวตัวไหนสองตัวเนี่ย
นี่ครับกุ้งเป็นกุ้งตัวใหญ่ๆนะ เนี่ยเดิน เดินจับข้างลิงได้ที่ต้มมาม่าได้ครับผม เนี่ย กุ้งตัวใหญ่นะกุ้งกามกรามครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะคลิปนี้ก็ อ่า ได้ เพียงเท่านี้นะครับ ตัวใหญ่กับเหล็กกามนี่ นะครับกาม ตัวใหญ่ครับ ต้มมาม่าได้ชามเติบครับผม อันนี้ปลาบอกตัวนึง โอเคครับขอบคุณมากๆครับผม